ไอเทมหน้าร้อนนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรองเท้าแตะนะคะ Adidas Yeezy Slide นะคะ สีเพียวนะคะ อันนี้เราซื้อ resale มานะคะ เรากดไม่ได้ค่ะ ราคาป้ายเราไม่ได้นะคะ สีน่ารักมากค่ะทุกคนแบบเป็นสีอ่อนๆนะคะ แบบน่ารักมาก นุ่มแบบนุ่มนิ่มอ่ะเออแบบน่าจะใส่สบายเลยแหละสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Hong Story นะคะ ช่วงนี้นะคะที่เกาหลีนะคะ เข้าสู่ซัมเมอร์แล้วนะคะ เป็นฤดูร้อนที่แบบร้อนมากนะคะ ร้อนจริงๆ เดือนพฤษภาคมนี้จะไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดือนต่อๆไปนี่คือแบบร้อนแบบร้อนมาก ร้อนแบบร้อนอบอ้าว ร้อนแบบร้อนสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าจะร้อนไม่กี่เดือนนะคะ สองสามเดือนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะหนาวเลย เพราะฉะนั้นแล้วไอเทมหน้าร้อนนี้นะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรองเท้าแตะนะคะ วันนี้นะคะเราได้รองเท้าแตะมานะคะ เป็นรองเท้าของ Adidas นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าน้องจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ นี่ค่ะ รองเท้าแตะนะคะ เป็นรองเท้าแบบสวมของ Adidas นะคะ วันนี้นะคะเราได้ราคา resale มานะคะ ซึ่งเรากดไม่ได้ค่ะทุกคน มันกดยากมาก มันกดยังไงก็คือแบบไม่ได้นะคะ แบบเหมือนจะง่ายแต่คือไม่ได้ค่ะ จ่ายตังค์ไม่ได้ <laughs> ก็คือแบบไม่ได้เลย เราก็เลยแบบไปสั่ง resale มานะคะ นี่เลยนะคะ เป็นรองเท้าแตะนะคะ Adidas Yeezy Slide นะคะ สีเพียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูพร้อมกันเลยค่ะ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะ ดึงออกมาแบบนี้เป็นเหมือนรองเท้า yeezyboost ปกตินะคะ ก็จะเป็นกล่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะคะ มีป้ายด้วยนะคะ อันนี้เราซื้อ resale มานะคะ เรากดไม่ได้ค่ะ ราคาป้ายเราไม่ได้นะคะ นี่นะคะ น้องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ชื่อ Adidas Yeezy Slide นะคะ สีเพียวนะคะ ก็คือสีน่ารักมากค่ะทุกคนแบบเป็นสีอ่อนๆนะคะ แบบน่ารักมาก แล้วแบบนุ่มนิ่มมากนะคะ ดูแบบน่าจะใส่สบายเลยแหละ ตัวรองเท้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นงานชิ้นเดียวเลยนะคะ ไม่มีรอยต่อไม่มีอะไรเลยนะคะ ตรงพื้นนะคะ พื้นก็จะเป็นแบบเนี้ย กันลื่นนะคะ กันลื่นน่าจะได้ดีเลยแหละ ดูดิ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอืม แล้วก็จะมีตรงตรงพื้นตรงนี้เป็นเป็นสามขีด Adidas นะคะ ตรงนี้แล้วก็มีไซส์นะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการเลือกไซส์แบบให้พอดีเท้าเราด้วยนะคะ น่ารักมากแบบใส่กับใส่กับถุงเท้าได้นะคะ แบบก็จะพอดีนะคะ ถามว่าราคาคุ้มไหมก็คุ้มนะคะ เพราะว่าเขานุ่มมากจริงๆ <laughs> นุ่มแบบนุ่มนิ่มอ่ะเออแบบน่าจะใส่สบายเลยแหละ ส่วนเรื่องไซส์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไซส์กันนะคะสำหรับไซส์รองเท้าของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีเป็นไซส์ ยี่ สิบสองจุดห้า ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบห้าจุดห้า นะคะ จะไม่มี ยี่สิบสอง เซน ยี่สิบสาม เซน ยี่สิบสี่ เซน อย่างนี้จะไม่มีนะคะ ก็คือแบบห่างกันไซส์หนึ่งเลยนะคะ ถ้าคนจะเผื่อก็คือเผื่อไปไซส์หนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือเราใส่ Adidas ไซส์ ยี่สิบสามจุดห้า อยู่แล้วนะคะ ก็คือสอง สองสามห้า นะ คนเกาหลีจะเรียกแบบ สองสามห้า สองสี่ศูนย์ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยเอาตรงไซส์มานะคะ ก็คือตรงช่องนี้นะคะ มันจะมีบอกนะ เห็นไหม ช่องนี้นะคะ เป็น ยี่สิบสามจุดห้า เซนนะคะ สองสามห้า นะคะ ประมาณ สามสิบแปด นะคะ แบบพอดีเลยค่ะทุกคน เราลองใส่แล้วนะคะ ตรง ตรงนี้มันจะเหลือนิดหน่อยนะคะ เหลือนิดเดียวแบบนิดมากนะคะ แต่พอใส่ถุงเท้าเข้าไปมันก็จะพอดีค่ะ พอดีมากเลยนะคะสำหรับไซส์นะคะ แนะนำว่าให้เอาไม้บรรทัดวัดที่เท้าเราเลยนะคะ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้า อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราวัดได้ ยี่สิบสาม เราก็เอาไซส์ สองสามห้า ไปเลยค่ะ ยี่สิบสามจุดห้า เซนนะคะ ก็จะพอดีนะคะ เพราะว่าไซส์ ยี่สิบสาม เฉยๆเนี่ยมันไม่มี เออ ก็เลยต้องเอา สองสามห้า มันก็จะพอดีเท้าเรานะคะสำหรับเรื่องไซส์นะคะ แนะนำนะคะว่าใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ น้องคู่นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะคะทุกคน เจ็บใจมากค่ะ กดไม่ได้เราต้องมาซื้อ resale นะคะ ส่วนราคาป้ายนะคะที่เกาหลีประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน วอนนะคะ ประมาณไม่ถึง สามพัน ค่ะ แบบเสียใจมากที่กดไม่ได้นะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน ก็เลยแบบมาซื้อ resale นะคะ ถ้าถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะคะ มันน่าจะทนด้วยค่ะ เพราะว่านุ่มมากแล้วก็น่าจะใส่สบายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ หลังจากที่เราลองใส่ไปแล้วนะคะ ก็คือโอเคค่ะทุกคนผ่านค่ะ น้องนุ่มนิ่มแล้วก็แบบเดินสบายแล้วก็สูงนิดนึงนะคะสำหรับวันไหนที่แบบว่าอยากแต่งตัวชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็หยิบคู่นี้มาใส่ได้เลยนะคะ คลิปหน้าก็จะมารีวิวอีกนะคะ เป็นรองเท้าเหมือนกัน แต่ยังไม่บอกนะคะว่าจะเป็นรองเท้าอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย